อ่ะวันนี้ค่ะในฐานะ
ดีค่ะ
Friend of LYN ค่ะ
ก็วันนี้นะคะก็เป็นการเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ของกระเป๋า LYN นะคะ ก็เป็นเกียรติแล้วก็รู้สึกอบอุ่นทุกครั้งนะคะที่ได้ร่วมงานก็เป็นครั้งที่2แล้วค่ะ ที่เดียได้มาร่วมงานกับ LYN นะคะ
คอลเลกชันนี้เป็นไงบ้าง
จริงๆก็มีสีสันค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็เป็นสีที่ใช้ง่าย เป็นสีโทนอ่อนๆค่ะ เป็นสไตล์เดียเลย เป็นสีแบบเบจๆแบบนี้นะคะ ใบนี้น่ารักมาก มี charm รูปกุหลาบด้วยค่ะ ก็รู้สึกว่าเขาทำออกมาได้แบบเข้ากับคนรุ่นใหม่ แล้วก็สามารถใช้งานได้จริงๆ ดีไซน์แบบน่ารัก มีหลากหลายแบบให้เลือกนะคะ ก็ลองมาเลือกกันดูนะคะ
มีแบบทั้งความหวานและความเท่และความชิคอยู่ในใบเดียว
ใช่จริงๆมันมีหลายสไตล์มาก อันนี้ก็จะเป็นโทนแบบหวานๆ แบบไปงานดินเนอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใส่ของได้ อาจจะไม่ได้เยอะมาก แบบกระเป๋าลิปสติกเครื่องสำอางประมาณเนี้ยได้ แต่ว่าก็มีใบอื่นที่ค่อนข้าง practical ใส่ของได้จริงอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีหลายรุ่นเลยจริงๆชอบหลายรุ่นมากๆ แต่ว่าวันเนี้ยพอดีแต่งตัวมาเป็นโทนแบบสาวหวานๆแนวแบบไปดินเนอร์เบาๆ ก็เลยเลือกเป็นใบนี้มาค่ะ
อย่างที่ว่ากระเป๋ามันช่วยเสริมบุคลิกหรือแบบมีล็อกให้เราสำหรับผู้หญิงยังไงบ้าง
จริงๆเสริมมากเพราะว่าถือว่าเป็น item หลักสำคัญที่ขาดไม่ได้เวลาออกจากบ้านเวลาออกจากบ้านคือต้องหยิบกระเป๋าทุกครั้งถ้าไม่มีกระเป๋ารู้สึกตัวมันเบาๆหวิวๆอะค่ะมันก็จะไม่ค่อยมั่นใจ
มือโล่ง
ใช่แล้วก็เราเป็นคนแบบผู้หญิงอะเนาะก็ต้องพกของเครื่องสำอางมือถือกล้องถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้องมีกระเป๋าในการที่จะใส่ของอยู่แล้วค่ะก็สำคัญมากๆกับเดียแล้วก็เชื่อว่าทุกคนก็น่าจะเหมือนกัน
ๆถามได้ไหมคะที่บ้านมีเยอะไหมคะ
โอ๊ย เยอะไหมเหรอ ก็เยอะแต่ก็ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นค่ะมีพอประมาณ
เออเออ สามตู้
อุ๊ยไม่ถึง
อ๋อ
จริงๆก็อยู่ที่ว่าแต่ละวันแต่งตัวประมาณไหนวันนี้ลุยๆกางเกงยีนก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งวันนี้ไปงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีให้เลือกเปลี่ยนหลายๆสี
อืม
ประมาณนั้นแต่ว่าไม่ได้เยอะจนเกินไป
อืมอ่ะฝากหน่อยแฟนๆลินแบบ
ค่ะก็
สวยจับต้องได้ราคายังไง
ได้ค่ะก็ฝากแฟนๆ LYN นะคะตอนนี้เขาก็ออกคอลเลกชันใหม่ที่แบบน่ารักมากๆแล้วก็มีหลายสีมากๆที่สำคัญราคาจับต้องได้แล้วก็ใช้งานได้ในชีวิตจริงด้วยค่ะยังไงก็ลองมาเลือกกันดูนะคะ
อ่า ถามถึงเราช่วงนี้เหมือนเข้าวงการ art toy กับเขาด้วยเหรอคะ
อ๋อ ตอนแรกก็จะไม่เข้านะ
เขาเรียกว่าจะไปเข้าแล้วเข้าไปได้ไงคะ
แต่ก็โดนป้ายยา
ใครมาป้ายคุณครับคุณเดียนา
ไม่จริงๆก็เห็นลิซ่าเนี่ยแหละเขาลงลาบูบูไงแล้วก็เลยแบบเอ๊ะมันตัวอะไรตอนแรกก็ไม่รู้แล้วพอไปดูเออหน้าตามันกวนๆมันน่ารักเดียก็เลยแบบโดนตกไปด้วยตอนแรกก็หาไม่ได้นะคะแต่ก็มีคนแบบเอ็นดูสงสารก็เลยแบบให้มาเราก็เลยได้มีกับเขาค่ะแล้วก็จากนั้นมาก็ตามมาเรื่อยๆเลยแบบเพื่อนคนนั้นคนนี้รู้จักกันหรือรุ่นพี่ที่ทำอาร์ตทอยเขาก็แบบส่งมาให้ก็มีเหมือนกันค่ะก็เลยเข้ามาในวงการนี้แบบไม่รู้ตัวจริงๆค่ะ
อืม อ่ะ อืม อืม โดนตกเลย อืม
ตอนนี้สะสมไปได้เยอะหรือยังคะ
ไม่ได้เยอะมากค่ะแต่ว่าก็คิดว่าถ้าเยอะกว่านี้ต้องมีตู้แล้ว
เออ
ตอนนี้ยังวางบนชั้นใต้ทีวีอะไรอย่างเงี้ยตรงขอบหน้าต่างได้อยู่
เออ
อืม
ค่ะ
อ่า
หลงเสน่ห์อะไรในตัวของน้อง
คือจริงๆเดียจะชอบตัวที่แบบหน้าตากวนๆซึ่งลาบูบูก็คือตอบโจทย์คือเขาหน้ากวนๆแล้วมีฟันเก้าซี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเป็น
อืม
monster แต่ว่าเขามีความน่ารักอะ
อืม
พอห้อยเราก็รู้สึกว่าแบบ มีความสุขอ่ะมันคุยกับเด็กอ่ะจะคุยกับตุ๊กตาเสียงสองลาบูบูอย่างเงี้ยค่ะมันก็รู้สึกว่าเป็นความสดใสในชีวิตเล็กๆที่เราแบบหาได้ประมาณนั้นแหละ
อืม
เก็บครบหรือยังคะบูบู
บูบูไม่ได้เก็บทุกไม่ครบทุกคอลเลกชันแต่ว่าชอบตัวที่เป็นแบบตุ๊กตาแบบห้อยกระเป๋าไงคือเรารู้สึกว่าเราใช้งานได้จริงแล้วห้อยออกไปข้างนอกได้แต่ว่าถ้าตัวที่เป็นโมเดลตั้งๆอ่ะไม่ได้เยอะมากมีประมาณแค่2คอลเลกชันเองค่ะ
อืม อืมมีฝากลิซ่าตามหาไหมคะแบบตัวแบบว่าอุ้ยอยากได้อย่างเงี้ย
ไม่มีเพราะน้องก็บอกน้องก็หาไม่ได้เหมือนกันจริงๆก็คิดว่าถ้า Pop Mart ตอนนี้ก็น่าจะไม่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็จะมีของรุ่นพี่ที่แบบเขาทำ
อืม
limited แล้วเขาส่งมาให้เหมือนล่าสุดที่ลงใน IG ที่เป็นลำบูสีน้ำเงินถือแอปเปิลทองเงี้ยค่ะ
อืม
อันนั้นแบบเหมือนคุณคาซิงอะค่ะที่เป็นคนออกแบบลาบูบูอะเขาอะก็เหมือนเอามาฝากเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเกียรติมาก
อืมค่ะตอนนี้นอกจากบูแล้วมีตัวอื่นที่แบบจะต้องตามหาไหมคะ
อืม
ๆยังไม่มีค่ะตอนนี้รักเดียวใจเดียว
เออรักเดียวใจเดียว
<laughs> เดี๋ยวจะเสียซ้ำมากไปกว่านี้ไม่เอาแล้ว
ได้คุยกับน้องไหมคะว่าเออหาถ้าหาได้เผื่อพี่หน่อยอะไร
เออ
ไม่ได้คุยเลยค่ะเพราะคิดว่าเขาไม่น่าแบ่งแน่เลย <laughs> เพราะว่าแต่ละคนก็จะห่วงขนาดคนมาขอเราเรายังไม่อยากให้เลยขนาดเขาบอกว่าตัวไหนไม่ชอบมาให้หน่อยชอบหมดเลยอ่ะนึกออกไหม
เออ
อืม
คะเราก็เลยคิดว่าไม่ขอหรอก
อืมไม่มีตั้งชื่อพิเศษให้เหรอครับแต่ละตัวอย่างงี้
เออแต่ว่า
ไม่มีตั้งไม่ไหวไม่มี
ต้องไม่ไหว
เออกลัว
ไม่มีเลยค่ะก็เป็นเรียกเป็นสีสีไปค่ะวันนี้กระเป๋าอันนี้เข้ากับสีนี้ชุดเราเข้ากับสีนี้ค่ะก็เป็นการ
เออ
อืม
เป็นอีก item หนึ่งที่ match การแต่งตัวได้สนุกขึ้นนะทุกกระเป๋าทุกใบเราจะเห็นตอนนี้ต้องมีตุ๊กตาหนึ่งตัวของแต่ละคนเวลาเรามองว่าคนนั้นให้อันนี้คนนั้นให้อันนั้นอย่างเงี้ยค่ะมันก็สนุกดี
อืม อืม มีงบตั้งไหมคะว่าถ้าราคาเกินเท่านี้เราจะไม่ซื้อหรืออะไร
อืม
จริงๆเหลือเกินพันนี่ก็ไม่ซื้อแล้วอะไรเงี้ย <laughs> ขี้งกปะ
เออ
เพราะรู้สึกว่าแบบเราอยากซื้อราคาที่แท้จริงของเขาอ่ะเราไม่อยากโดนเอามาบวกไงเราก็จะไม่ซื้อ
เออ อืม
แต่ว่าจริงๆก็เคยซื้ออยู่นะ เอ๊ะอะไรไง
เอา เออ
ว่าไม่ได้ละ
เออ
ตอนนั้นคือแบบเหมือนเราซื้อให้แบบเพื่อนบ้านนะคะที่เป็น
อืม
ลูกสาวของเพื่อนบ้านซึ่งเอ็นดูน้องอ่ะแล้วน้องอยากได้จริงๆเราก็หาไม่ได้เราก็เลยยอมซื้อราคา resale ให้เขาอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่ได้ซื้อให้ตัวเองนะแต่คนอื่นซื้อให้ได้
อืม เออเห็นว่าเพิ่งไปหิ้วมาจากช็อป
จากช็อปเหรอ ไม่นะยังไม่เคยหิ้วมาจากช็อป
แล้วเป็น ยังไม่เคยได้เลยเราไม่สามารถทัน
เราไม่เคยซื้อได้จากช็อปเลยค่ะทุกคนไม่เคยได้ค่ะใครทำยังไงกดยังไงบอกหน่อยสอนหน่อยจองยังไงให้สามารถต่อแถวแล้วซื้อได้ไม่เคยทำได้
เออ แต่คือไม่รักความพยายามอยู่แล้ว
ไม่ละความพยายามอาศัยแบบว่าพี่คะกดได้ไหมพี่คะแบ่งหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
ระดับ
ก็เป็นยังไง
อันนี้
ระดับเดียนาก็คือต้องก็ราคา resale เหมือนกัน
resale เหมือนกันค่ะก็ยังรออยู่นะคอลเลกชันใหม่ใครมีแบบว่ามีของแล้วบอกหน่อยราคาที่ไม่แพง
คนอื่นเขาแบบเขาแพ็คกันเออเขาสุ่มกันเป็นกล่องกล่องแบบยกแพ็คเดน่าไม่ได้
ไม่ได้เลยอ่ะแต่อย่างที่บอกว่าพอราคามันแรงเกินอ่ะใจเราไม่สู้มันซื้อไม่ไหวไงมันถึงว่าทำใจไม่ได้อ่ะฉันรู้ว่าราคาจริงๆมันเท่าไหร่แต่ถ้าต้องซื้อราคาเท่านี้ฉันทำใจไม่ได้แค่นั้นเองค่ะ
เป็นเพราะน้องเราใช่ไหม
อุ๊ยอย่าไปว่าน้องเลยก็นั่นแหละของมีความต้องการเยอะแต่ปริมาณมันน้อยมันก็เป็นธรรมดาที่ต้องขึ้นราคาเป็นเรื่องปกติ
เออ
ก็ถึงเป็นหนึ่งในผู้ประสบภัย
<laughs> ใช่ดิฉันก็เป็นหนึ่งในผู้ประสบภัยเหมือนกัน
ประสบภัย
อันนี้อีกเรื่องหนึ่งที่ผ่านมาวาระแห่งชาติกับเพลงน้องเรา Rockstar
เป็นไงเรา
อ๋อ
กับคุณ
ไปเช็คอินที่เยาวราชมาแล้ว
Rockstar
เออเช็คยังคะ
ก็ <laughs> จริงๆรูปที่ลงอ่ะมันเป็นรูปตอนที่เคยไปมาก่อนหน้านี้แล้วเพราะว่าเดียรู้ว่าถ้าไปตอน
อ๋อ
real time อ่ะคนน่าจะเยอะก็
อ๋อ
อืม
เลยเหมือนอัพรูปที่แบบเราเคยไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะมัน
สต็อกไว้
เออ
กำลังแบบเอ้ยเรามีรูปที่เรายังไม่เคยลงอย่างเงี้ยค่ะก็เลยลงอัปเดตไปปรากฏว่าเออเหมือนกับก็กระแสดีนะเหมือนคนก็รู้สึกว่าเหมือนเรา support น้องแหละก็จริงๆแหละเราก็แบบอยากให้คนดูเยอะๆแล้วก็คนมาเที่ยวประเทศเราเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หลายคนค่อนข้างเซอร์ไพรส์ว่าแบบน้องเก็บความลับแบบไม่มีหลุดอะไรออกมาเลยอะไร
อืม
สุดยอดมากเดียไม่รู้เลยเหมือนกัน
อย่างเงี้ย อ้าวจริงเหรอ
เดี๋ยวก็ไม่รู้หรอ
เดียก็ไม่รู้ <laughs>
เออไม่รู้เลยว่าน้องไปถ่ายเยาวราชอะไรอย่างเงี้ย
เดียไม่รู้รู้แค่ว่าเขามาถ่ายที่ไทยแต่ไม่รู้ว่าถ่ายเยาวราชคือเก่งมากทำได้อย่างนั้น
อืม แสดงว่าก็เดียก็ว้าวพร้อมกับทุกคนเลยตอนที่แบบปล่อยมา
ก็ว้าวเพราะว่าตอนที่เราเห็นใน teaser เชื่อว่าทุกคนเป็นเหมือนกันที่อาจจะคิดว่าอาจจะเป็นไฟเปล่าแบบแต่งเป็น
เออ
CG ไหมแต่พอ MV จริงคือปึ้งออกมาเลยก็คือเป็นเยาวราช 100% ของแท้ ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันก็เก่งมากอ่ะไม่มีอะไรที่เขาทำไม่ได้จริงๆแล้วก็
อืม อืม
นั่นแหละค่ะก็ภูมิใจกับเขาที่เขาทำซิงเกิลออกมาได้แบบถือว่าไวนะ
อืม อืม
ตอนนี้100 ล้านวิวแล้วพี่เดียปั่นไปกี่วิวคะ
ก็ดูวนไปอยู่นะฟังไปเรื่อยๆค่ะก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่แต่ว่าก็ฟังวนหลายรอบเหมือนกันค่ะก็ดีใจกับเขา100
อืม อืมแล้ว
ล้านวิวแล้ว
นอกจากฟังแล้วครบท่าเต้นด้วยไหมครับคุณเดียเออหล่อมาก
หลายคนรอดูค่ะเพราะว่าเพื่อนๆเขาโคบหมดแล้วค่ะ
ไม่ไหว อะ
โอ้
อย่าให้ได้ทำอะไรอย่างนั้นเลย
<laughs>
ให้เดียอยู่นิ่งๆเถอะ
แฟนๆเรียก
เออ
แต่งหน้าเป็นใกล้ๆเคียงกันอะได้เป็น
ร้อง
reference ได้แต่ว่าเต้นนี้แบบพี่ไม่สู้จริงๆลิศ
อืม
เต้นยากไปอ่ะพี่ขอเป็นท่าง่ายๆได้ไหมอ่ะ
แฟนๆอยากเห็นไหมคะแบบมีเรียกร้องไหมว่าพี่เดียอยากเห็น
ไม่มีหรอกเขารู้ว่าดิเต้นเราจะเป็นยังไงเขาน่าจะไม่อยากเห็น
อืม
เออ
เดียรู้สึกยังไงบ้างกับหลายคนก็แบบว่าอุ้ยเดียเป็นโฆษกประจำตัวของเพื่อนไปแล้ว
ก็รู้สึกว่าก็เข้าใจแหละ แล้วก็
เออ
เขาเรียกว่าไงอ่ะคือมันก็เลี่ยงไม่ได้
เขาไว้วางใจให้เราตอบ
เพราะว่าเรารู้จักเขาไปแล้วอ่ะคือทุกคนก็คงไม่รู้ว่าจะถามเรื่องนี้กับใคร
เออ
ก็ต้องถามคนรอบตัวน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวก็เข้าใจทั้งฝั่งพี่ๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็เข้าใจในฝั่งของคนคอมเมนต์คนดูนะว่าแบบเอ้ยทำไมถึงถามแต่เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
ก็ เขาเรียกไงความคิดใครความคิดของแต่ละคนละค่ะ
อืม
เราก็ห้ามไม่ได้ค่ะแต่ว่าเดียก็ตอบในส่วนที่แบบไม่ได้ทำร้ายใคร
อืม
แล้วก็
อืม
ตอบในส่วนที่สบายใจ อันไหนที่เดียแบบตอบไม่ได้จริงๆเดียก็จะไม่ตอบ
อืม อืมสำหรับตัวเดียแล้วก็คือไม่ซีเรียสเนาะแบบถามได้
ถามได้ค่ะ แต่ก็แบบประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่าลงไปเยอะเกิน
อืม
เพราะบางทีเราก็ไม่รู้ทุกอย่างจริงๆไงเราก็แบบเกรงใจเขาแหละ
อืม
อย่างล่าสุดเขาได้ลูกกตัญญูปีนี้ด้วยนะคุณแม่ก็ได้
อ๋อเห็นเหมือนกันค่ะ ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆจริงๆค่ะเหมือนน้องก็สู้ทุกอย่างมาด้วยตัวเองไม่ได้ถึงวันนี้เดียก็ว่าเป็นคนที่เก่งมากๆค่ะ แล้วก็คุณแม่ก็น่ารักมาก คุณแม่ก็สอนน้องแบบดีมากๆค่ะ
อืม
ก็ไม่แปลกใจเลยที่เขาเป็นเด็กที่น่ารักขนาดนี้
โอเคขอบคุณคุณเดียค่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่
ะ
แล้วคุณเดียจะเปิดตัวแฟนเมื่อ
ะ
นั่นสิ
อุ๊ย คิดก่อน
<laughs> คิดนานอ่ะฉันก็รออ่ะ
อีกกี่วัน มันสวยขอภาพเธอเขาขอแต่งงานกันรัวๆเธอปีนี้หรือยัง
ใกล้ใกล้แล้ว ไม่ค่ะรอไปก่อน
ไม่
โอ้โหรีบเนี่ยเสียงแข็งอย่างนี้กับพี่หลายคนแล้วนะ
มากกี้ต้องเตรียมชุดไปงานแต่งหลายชุดมากอะปีนี้
ไม่มี
อาเดียก็มีนะคะ
อ่ะพี่เดียกล้องนี้ให้พี่หน่อยหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม โอเคค่ะขอบคุณ
เดียจ๋ากล้องนี้นะนี่นะหนึ่งสองสามค่ะขอบคุณค่ะ
เดียค่ะฝั่งนี้หน่อยจ้า เดียค่ะโอเคขอบคุณค่ะ
เดียกล้องนี้หน่อยจ้า